ข้างหลังนู่นหนูเห็นนะคะ ไม่ได้ทำนู่นน่ะ ใช่หนูเห็นยืดมือขึ้นมานะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะเพราะว่าแม่แม่ขาแล้วก็อีกข้างหนึ่งด้วย
อ่ะ อ่ะทุกคนชูมือสองมือขึ้นมาครับผม
บิดซ้ายนะคะ บิดซ้าย <laughs> แล้วบิดขวานะคะ ให้ทำทำไมคะ
นั่นน่ะสิ
วอร์มอ๋อ วอร์มนะคะ เป็นการวอร์ม
อ๋อ
เพื่อเป็นการเตรียมรำกับพี่ๆสอนสุพรรณโชว์นะคะ ให้วอร์มค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวรำแบบ อ่าไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมาวอร์มเพลงเร็วกับหนูหน่อยนะคะ รับฟังเลยค่ะ เพลงเร็วๆนะคะ โยกเลยนะคะ โยกเลยท่าเมื่อกี้ รีดรินเรไร กล่อมเพลินใจกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริดกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพร ไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ เพราะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ กล่อมเพลินไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาว บ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูดวงเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ น้องเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ